สวัสดีครับ ห่างหายไปนานนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการ กู้คืนนะครับ ไฟล์ที่โดนไวรัสเรียกค่าไถ่เล่นงานนะครับ ด้วยโปรแกรม Hidden Tear Brute Forcer นะครับ โดยคุณ มิเชล กินลัสพายนะครับ เป็นคน สร้างโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาให้เราได้ใช้งานนะครับ ต้องขอขอบคุณ คนสร้างโปรแกรมด้วยนะครับนะ สามารถ พิมพ์ search คำนี้ลงไปใน เว็บ Search Engine ได้เลยนะครับ มิเชล กิลเลสพายนะครับ คนสร้างโปรแกรมถอดรหัส ไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับ ก่อนอื่นก็จะมา อธิบายหลักการทำงานของไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับ มัลแวร์เรียกค่าไถ่หรือไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับ หรือ ransomware นะครับ มันทำงานอย่างไรนะครับ โดยหลักการทำงานนะครับ มันจะใช้อัลกอริทึมในการเข้ารหัสแบบสมมาตรนะครับ ใช้อัลกอริทึมที่เรียกว่า เอ เอส เอ อี เอส สองห้าหก นะครับ ในการเข้ารหัสไฟล์ต่างๆนะครับ เวลามันเข้ารหัสแล้วนะครับ ไฟล์จะ ใช้งานไม่ได้นะครับ หลักการของมันก็คือมันจะสร้างกุญแจขึ้นมา สิบห้า ตัวนะครับ แล้วก็ส่งไปที่เครื่องของคนเขียนโปรแกรมนะครับ โดยมันจะสุ่ม ข้อความด้านนี้ครับ A B C D E F G ถึง Z นะครับ แล้วก็ตัวใหญ่ A B C ถึง Z นะครับ แล้วก็ หนึ่งถึงศูนย์นะครับ แล้วก็เป็นพวกสัญลักษณ์พวกนี้นะครับ มันจะใช้อักษรพวกนี้นะครับ ในการ เจน กุญแจขึ้นมานะครับ นี่คืออ่าการทำงานของมัลแวร์เรียกค่าไถ่นะครับ หรือ ransomware หรือไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับอ่าต่อมาเรามาดู หลักการทำงานของโปรแกรม ถอดรหัสนะครับ Hidden Tear Brute Force นะครับ Brute Forcer นะ โปรแกรมนี้จะทำการสร้างกุญแจขึ้นมาอีกหนึ่งคู่นะครับ โดยทำการสุ่มเหมือนเดิมนะครับ โดยใช้ อักขระอักษรต่างๆ พวกนี้นะครับ เอามาสุ่มแล้วก็ เมื่อสุ่มได้แล้วนะครับ สร้างกุญแจ สิบห้า ตัวนะครับ แล้วมันจะทำการอ่า injection รหัสนะครับ ที่สุ่มได้นะครับ เข้าไปยังไฟล์ที่โดนเข้ารหัสนะครับ ถ้าอ่า คีย์ที่สุ่มขึ้นมาตรงกับไฟล์ที่ถูกเข้ารหัสนะครับ โปรแกรมก็จะถอดรหัสไฟล์ได้นะครับมา อ่าเรามาดูวิธีการกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปหาโหลดโปรแกรม Hidden Tear Brute Forcer นะครับ มานะครับจาก อินเทอร์เน็ตนะครับ อ่าพิมพ์ไปว่า Hidden Tear Brute Forcer นะครับ อ่าหรือจะพิมพ์ชื่อคนเขียนโปรแกรมก็ได้นะครับ มาเหมือนกันนะครับ อ่าเราจะพิมพ์ไปว่า Hidden Tear นะครับ Hidden Tear Hidden Tear Brute Forcer นะครับ นี่ครับ พิมพ์ตรงนี้ลงไปนะครับ อ่า นี่ครับ หน้า หน้าแรกเลยนะครับ ดาวน์โหลด Hidden Tear Brute Forcer นะครับ อ่า ผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ ผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะ ผมจะมาสอนวิธีการถอดรหัสด้วยโปรแกรมนี้กันนะครับ อ่า อ่า ผมจะปิดเบราว์เซอร์ออกก่อนนะ อ่า นี่คือไฟล์ ransomware นะครับ หรือไฟล์ไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับ นี่คือไฟล์รูปภาพของผมเหมือนเดิมนะ ปกติดีทุกอย่างนะครับ ไฟล์รูปภาพ อ่า ผมมีไฟล์รูปอยู่ประมาณนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะ ต่อมา แรมเต็มนะ ต่อมาผมจะเปิดคำสั่งให้ไวรัสเรียกค่าไถ่มันทำงานนะครับ แล้วก็มาดูไฟล์รูปภาพของเรานะครับ ว่ามันจะโดนเข้ารหัสไหมนะ นี่โฟลเดอร์นี้ไฟล์รูปภาพนะ เก็บรูปภาพนะครับ ส่วนไฟล์นี้คือไฟล์ไวรัสนะครับ ที่เอาไว้เข้ารหัสไฟล์นะครับ เป็นไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับ อ่า ผมจะเปิดมันขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกไปหนึ่งทีนะครับ อ่า จะสังเกตได้ว่าตรงนี้รูปได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ โดนเข้ารหัสไปเรียบร้อยแล้วนะ จะมีบางรูปที่ยังไม่โดนเข้ารหัสนะ นี่ อันนี้ก็โดนแล้ว น่าจะโดนแล้วนะ เปลี่ยนนามสกุลแค่รูปมันยังไม่เปลี่ยนเฉยๆนะ กด refresh หายแล้ว โดนเข้ารหัสนะ กด preview open นะ ไม่มาแล้วนะครับ โดนเข้ารหัสเรียบร้อยนะครับ เปิดไม่ขึ้นแล้ว อ่า ถ้าเราจะทำยังไง อ่า ต่อมานะครับ เป็นการใช้โปรแกรม Hidden Tear Brute Force นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเราโหลดโปรแกรมมาแล้วนะครับ ให้เราดับเบิลคลิก อ่า แยกไฟล์ออกมาก่อนนะครับ เมื่อแยกไฟล์ออกมาแล้วก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ครับ Hidden Tear Brute Force นะครับ อ่า อ่า ก่อนอื่นนะครับ ขอย้ำก่อนนะครับ ให้เรา อ่า การที่จะใช้โปรแกรม Hidden Tear Brute Forcer ได้นะครับ เราต้องมีไฟล์รูปภาพที่เป็นนามสกุล พี เอ็น จี นะครับ นะครับ JPEG จะใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องใช้นามสกุล พี เอ็น จี นะครับ นี่เหมือนตัวนี้นะ พี เอ็น จี แล้วก็ตามด้วยนามสกุลของไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับนี่ อ่า เราต้องมีไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ ไฟล์ที่โดนเข้ารหัสต้องเป็นไฟล์ พี เอ็น จี เท่านั้นนะ ไฟล์ JPEG ไม่ได้นะครับ ไฟล์ เจ พี จี ตัวนี้ไม่ได้นะ อ่า ต่อมานะครับ ให้เราทำการ browse ไปที่ไฟล์ พี เอ็น จี ของเรานะครับ หรือใครหาไฟล์ พี เอ็น จี ไม่เจอก็เข้าไปที่ Windows Search นะครับ หาไฟล์ พี เอ็น จี ในระบบของเรานะ อ่า ผมจะใช้โปรแกรมตัวนี้ครับ Everything นะครับ ในการค้นหาไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ พี เอ็น จี นะ นี่เยอะเลยนะ ไฟล์ พี เอ็น จี ของผมเป็นไฟล์รูปภาพนะ แล้วก็ตามด้วยนามสกุลของไฟล์ที่โดนเข้ารหัสนะครับ พี เอ็น จี ดอท ดับเบิลยู เอ็น ซี อาร์ วาย นะครับ นะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ C user gamer ที วี desktop test นะครับ นะ ให้เราหาตัวนี้นะครับ อ่า ตรง ดับเบิลยู เอ็น ซี อาร์ วาย ตัวนี้คือนามสกุลของไฟล์ไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับ บางคนอาจจะโดนตัวอื่นก็ให้เติมนามสกุลตัวอื่นไปนะครับ อย่างเช่นบางคนโดน พี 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 อย่างนี้ก็ให้เติม พี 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 ลงไปนะ ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเจอไฟล์ของเราแล้วเราก็เปิดดูว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ Open Path นะครับ นี่ไฟล์ พี เอ็น จี ของผมอยู่ตำแหน่งนี้ คอมพิวเตอร์ได้ C User Gamer ที วี Desktop Test นะครับ นะ นี้นะครับ เราจะใช้โปรแกรม Hidden Tear Brute Force ตัวนี้นะครับ ในการถอดรหัสไฟล์นะครับ เราไปที่ปุ่มนี้ครับ Browse Sample นะครับ นี่เราก็มาที่ Desktop ครับ ตำแหน่งที่ไฟล์ พี เอ็น จี ของเรานะครับ อยู่นะครับ ไฟล์ พี เอ็น จี ของผมอยู่ Test ผมก็เข้าไปที่ Test ครับ นี่เราจะพบกับไฟล์ พี เอ็น จี แล้วตามด้วยนามสกุลของไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับ กด Open ขึ้นมานะ จากนั้นคลิก Start Brute Force นะครับ โปรแกรมก็จะทำการสุ่มคีย์ขึ้นมานะครับ สิบห้า ตัวอักษรนะครับ ตามที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ มันจะสุ่มคีย์เรื่อยๆ แล้วก็ยิงเข้าไปที่ไฟล์นะครับ ถ้าคีย์กับคีย์ที่สุ่มขึ้นมาตรงกับไฟล์ที่ถูกเข้ารหัสนะครับ ก็จะสามารถถอดรหัสได้นะครับ อลองใช้วิธีนี้กันนะครับนะอ่าอาจจะใช้เวลาสักครู่หน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับอ่า ซี พี ยู นะครับ โดยการ gen key ตัวนี้จะกิน ซี พี ยู พอประมาณนะครับ อย่าเปิดงานอื่นทิ้งไว้นะครับ มันจะช้านะครับ ให้เปิดแต่หน้านี้ก็พอนะครับ อย่างผมเปิดโครมไว้นี่แรมเต็มตลอดนะครับ ใช้แรมสี่กิกไม่พอนะครับ โครมตัวใหม่ ยิ่งอัปเดตยิ่งไปใหญ่เลยนะ อ่า หลังจากนี้เราก็นั่งรอนะครับ จนมันสุ่มคีย์ให้เรา จนมันหาจนเจอนะครับ ถ้ามันหาเจอแล้วมันก็จะถอดรหัสไฟล์ตัวนั้นให้เราได้นะครับ อ่า ไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เราได้ไฟล์คืนแน่นอนครับ ทำตามที่ผมสาธิตให้ดูนะครับ สำหรับใครที่โดนตัวนี้นะครับ ถามว่าไอ้ไวรัสพวกนี้มันมาจากไหนนะครับ มันมาจากเว็บดาวน์โหลดครับ พวกซอฟต์แวร์เถื่อน เกมเถื่อนอะไรประมาณนี้นะครับ เราดาวน์โหลดมาอาจจะเป็นไฟล์ zip นะ ไฟล์ .rar อะไรพวกนี้นะครับ เมื่อเราแตกไฟล์แล้วเปิดไฟล์ขึ้นมา ไวรัสพวกนี้มันทำงานทันทีนะครับ ไฟล์จะถูกเข้ารหัสทันทีนะครับ เราก็รอไปเรื่อยๆนะครับ จนมัน gen key ให้เราจนสามารถถอดได้นะครับ แล้วมันจะแสดงผล รหัสเอาไว้ถอดรหัสไฟล์ให้เรานะครับ เราไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนนี้อย่าไปเล่นเกมเล่นอะไรนะครับ มันกิน ซี พี ยู นะครับ อ่ะ ตอนนี้โปรแกรมก็ได้สุ่มรหัสจนเจอแล้วนะครับ นี่ อ่า โปรแกรมจะบอกว่า key found นะครับ ตอนนี้โปรแกรมได้ค้นหารหัสให้เราเจอแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการถอดไฟล์ อ่า ตัวนี้ให้เรานะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ให้เราทำการ อ่า copy รหัสตัวนี้มานะครับ อ่า เราได้แล้ว copy นะครับ จากนั้นเมื่อเรา copy แล้วเรามาดูไฟล์นะครับ ในโฟลเดอร์ของเรานะครับ ว่ามันถอดรหัสได้จริงไหมฮะ คลิกตรงนี้ครับ นี่รูปมาแล้วอันนึงนะครับ พี เอ็น จี นะ จากนั้นใช้โปรแกรมนะครับ โปรแกรมถอดรหัสอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่นะ นี่คือโปรแกรมถอดรหัสนะครับ อ่า ถ้าใครต้องการโปรแกรมนี้นะครับ ผมจะอัปโหลด ไว้ใต้คลิปให้นะครับ สามารถ กดดาวน์โหลดเอาไปใช้งานได้นะครับนะ เอา อย่าลืมคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับ สาระอะไรต่างๆนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยก็ดีนะครับนะ อ่า เราได้คีย์กุญแจตัวนี้มาแล้วนะครับ อ่า เราก็ Copy เลยครับ เมื่อเรา Copy แล้วนะครับ เราจะเอาโปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นโปรแกรมสำหรับถอดรหัสนะครับ ที่ ผมได้เอามาดัดแปลงพัฒนานะครับ อ่า เป็นโค้ดของ คนนี้นะครับ ไมเคิลนะเนี่ยคนคุณไมเคิลนะครับ ได้เขียนโปรแกรมมาแล้วผมก็เอามาดัดแปลงให้มันเป็นภาษาไทยนิดนึงนะครับ เป็นโปรแกรมนี้ผมได้เขียนเองนะครับนะ ผมเอามาพัฒนาต่อยอดต่อนะครับ อ่า เมื่อเราได้คีย์มาแล้วนะ เปิดโปรแกรมอีกตัวขึ้นมานะครับ ผมจะอัพไว้ใต้ลิงก์นะครับ อ่า เราก็ วางคีย์ตัวนี้ลงไปนะครับ วางนะครับ จากนั้นก็ทำการกดถอดรหัสนะครับ ผมจะเปิดให้ดูพร้อมกันเลยนะ กดถอดรหัสนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ได้ไฟล์ของเราคืนมาแล้วนะครับ จากโปรแกรมสองตัวนี้นะ เดี๋ยวโปรแกรมตัวนี้ผมจะอัพไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถไปโหลดใช้งานได้นะครับมา อ่า เท่านี้เราก็จะได้ไฟล์ของเราคืนมาแล้วนะครับ กดเปิดหน่อย มาแล้วครับ นะ สำหรับการถอดรหัส อ่า ไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อ่า ใช้โปรแกรมเพียงสองตัวตัวนี้นะครับ Hidden Tear Brute Force นะครับ แล้วก็ ตัวที่ผม เอามาพัฒนาต่อนะครับ เป็นตัวถอดรหัสนะครับ หลักการก็คือโปรแกรมตัวนี้จะทำการค้นหารหัสนะครับ โปรแกรม Hidden Tear Brute Forcer ตัวเนี้ย เอาไว้เจนรหัสสร้างรหัสขึ้นมานะครับ ส่วนโปรแกรมตัวนี้นะครับ เอาไว้สำหรับถอดรหัสไฟล์นะครับ เมื่อไฟล์ที่เรา ได้ คีย์มาแล้วนะครับ เราจะวางคีย์ลงไปตรงนี้แล้วก็กดถอดรหัสนะครับ ไฟล์ของเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัดคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวมาสวัสดีครับ